สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องการเตรียมสารละลายของหน่วยโมลาร์ อันดับแรกครูต้องขออภัยก่อนนะคะ พอดีว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะ ครูก็โดนฝุ่นแล้วก็สภาพอากาศเล่นงานไป <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องลานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสอนผ่านออนไลน์ได้นะคะ ไม่ต้องห่วง เราได้เรียนแน่นอนอยู่แล้ว วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการเตรียมสารละลายในหน่วยโมลาร์นะคะ คราวนี้หน่วยโมลาร์เนี่ยคืออะไรหน่วยโมลาร์ค่ะ มันเป็นหน่วยของความเข้มข้นจากคาบที่แล้วเราพูดถึงความเข้มข้นในหน่วยร้อยละของสารละลายไปใช่ไหมคะ ร้อยละมันก็จะมีร้อยละโดยมวลต่อมวล ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แล้วก็ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ ซึ่งหน่วยร้อยละเนี่ยเขาก็จะเทียบจาก 100 ใช่ไหมคะเทียบจาก 100 ส่วน หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นสารละลายก็จะเทียบจากสารละลาย 100 กรัม หรือสารละลาย 100 มิลลิลิตร อย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้แล้วถ้าเป็นหน่วยโมลาร์ล่ะ หน่วยโมลาร์ค่ะ เป็นหน่วยความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ที่นิยมใช้มากนะคะในการทดลองแล้วก็ในห้องปฏิบัติการเคมีก็คือหน่วยนี้เป็นเหมือนเป็นหน่วยสากลเลยนะคะ ที่จะพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายนะคะไปห้องแลบที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยนะคะ หรือจะไปอินเดีย หรือจะไปอังกฤษนะคะ ก็จะใช้หน่วยโมลาร์ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นหน่วยความเข้มข้นที่ทั่วโลกเขาใช้กัน เพราะฉะนั้นหน่วยโมลาร์เนี่ยจึงเป็นหน่วยที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ คราวนี้ค่ะในการอธิบายเกี่ยวกับหน่วยโมลาร์คืออะไรนะคะ หน่วยโมลาร์ค่ะมันคืออัตราส่วนค่ะระหว่างมวลของสารตั้งต้นค่ะมันจะเป็นอัตราส่วนนะคะ หน่วยโมลาร์โมลาร์นะคะหรือภาษาอังกฤษจะแทนด้วยตัว M ใหญ่นะคะ จะเท่ากับอัตราส่วนค่ะคำว่าอัตราส่วนคือมันหารกันนะคะอัตราส่วนระหว่างมวลของสารตั้งต้นค่ะหน่วยต้องเป็นโมล ส่วนด้วย ปริมาตร ของ สาร ละลายค่ะ มวลของสารตั้งต้นส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายหรือในบางหนังสือนะคะเขาจะใช้คำว่า มวล ของ ตัว ถูกละลาย นะคะหน่วยเป็นโมล ส่วนด้วย ปริมาตรของสารละลายค่ะ ปริมาตร ทีนี้ปริมาตรของสารละลายเนี่ยเราจะใช้หน่วย ลิตร นะคะจะใช้หน่วยลิตร ทีนี้ค่ะ ก่อนจะไป หาว่าเฮ้ยการเตรียมสารละลายในหน่วยโมลาร์เนี่ย มันคืออะไรอันดับแรกเราต้องมารู้จักกับ โมลก่อนค่ะ โมลนะคะมันคือ โมลนะคะ มันคือหน่วยของสาร อย่างหนึ่งนะคะ โดยโมลเนี่ย เขาจะเทียบกับ ปริมาณของสาร นะคะ ปริมาณของสาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะอธิบาย เรื่องของโมลนะคะ มันจะลงลึกเกินนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้ม.4 เพราะฉะนั้นครูจะพูดง่ายๆว่า เหมือนสมมุติว่าเรามีสารสมมุติเรามีสาร A ค่ะเรามีสาร A สมมุติมีสาร A อยู่ 5 กรัม นะ เราจะกำหนดว่าสาร A 5 กรัมตัวนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ 1 โมล จะกำหนดอย่างนี้นะคะ สมมติกำหนดขึ้นมาว่ามีสาร A อยู่ 5 กรัม สาร A 5 กรัมเนี่ยเท่ากับ 1 โมลของ A แล้วถ้าสมมุติว่ามีสาร A อยู่ 10 กรัมล่ะนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 1 โมลของ A มี 5 กรัม ดังนั้น A 10 กรัมก็จะมีค่าเท่ากับ ก็จะเป็น 2 โมลค่ะ หาได้จากไหนก็หาได้จาก 10 หาร 5 เหลือ 2 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งครูก็ไม่อยากไปลงลึกมากนะ เพราะว่ามันถ้าเราไปลงลึกเกี่ยวกับเรื่องโมลมาก นักเรียนก็จะงงกันไปใหญ่ ก็จะเหมือนเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือว่าเหมือนตารางธาตุเนี่ยเขาจะกำหนดสิ่งที่จะเรียกว่ามวลของสารนะคะตารางธาตุเนี่ยค่ะ มันจะกำหนดสิ่งที่เรียกว่ามวลของสาร ซึ่งไอ้มวลของสารตัวนี้ค่ะ มันสามารถหาได้จากอะไร วิธีการถ้าเอาแบบจริงๆแล้วอาจจะซับซ้อนมากนะคะ เอาไว้ไปเรียนตอนม.4 แต่ณตอนนี้เรารู้แค่ว่ามวลของสารนะคะ หรือมวลของธาตุนะคะ มวลของธาตุ มวลของสสาร1ตัวเนี่ย มันจะดูได้จากเลขมวลของธาตุค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามวลของธาตุ1ตัวจะมีค่าเท่ากับเลขมวลของธาตุนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอาขออนุญาตดึบขึ้นไปก่อน ยกตัวอย่างเช่นธาตุโซเดียมค่ะ Na โซเดียมนะคะ ธาตุโซเดียมเนี่ย ถ้าสมมติว่านักเรียนไม่รู้ใช้ LINE Chatbot ตารางธาตุเปิดดูได้นะคะ ว่าธาตุตัวนี้เลขมวลเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เปิดตารางธาตุดูนะคะ เลขมวลของธาตุโซเดียมน่ะจะมีค่าเท่ากับมีเลขมวล มีเลขมวลเท่ากับ 23 แล้วก็มีเลขอะตอม เท่ากับ 11 นะคะ เลขที่เราจะเอามาใช้ค่ะ คือเลขตัวนี้ เลขมวลค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่า โซเดียมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ โซเดียมเนี่ย มีเลขมวลเท่ากับ 23 หมายความว่า ถ้ามีโซเดียม 23 กรัมค่ะ มีโซเดียม 23 กรัม จะเท่ากับเรามีโซเดียม 1 โมลนะคะ จะดูได้จากเลขมวล ทีนี้ อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นสารประกอบล่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอาอะไรดี ตัวนี้ละกัน NaH นะคะ โซเดียมไฮไดรด์นะคะ โซเดียมมีเลขมวลเท่ากับ 23 ไฮโดรเจนค่ะ มีเลขมวลเท่ากับ 1 วิธีการหาว่า เฮ้ย ธาตุตัวเนี้ยจะมี ไม่ใช่ธาตุสิ สารประกอบตัวเนี้ยจะมีมวลโมเลกุลทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ สารประกอบตัวเนี้ยที่ประกอบไปด้วยโซเดียมกับไฮโดรเจนเนี่ยจะมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ วิธีการก็คือ เอาเลขมวลของธาตุทั้งสองตัวค่ะ มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเลขมวลโซเดียมเท่ากับ 23 ส่วนไฮโดรเจนเลขมวลเท่ากับ 1 รวมกันก็จะได้ 24 คราวนี้เลข 24 ค่ะ หมายถึงอะไร เลข 24 หมายถึงอะไร มันจะหมายถึง มวลของสารประกอบโซเดียมไฮไดรด์นะคะ NaH นะคะ หรือจะพูดได้อีกประโยคนึงนะคะ ก็คือมวลของสารประกอบเนี่ย เขาจะเรียกมวลตัวนั้นว่า มวลโมเลกุลค่ะ ซึ่งมวลโมเลกุลของธาตุขออนุญาตเพิ่มหน้านะคะ มวลโมเลกุลไม่ใช่มวลโมเลกุลของธาตุสิมวลโมเลกุล ของ สาร ประกอบ นะคะจะเท่ากับ1โมล ของ สาร ประกอบค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติ NaH ใช่ไหมคะ ประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างประกอบไปด้วยธาตุ Na 1 ตัว กับไฮโดรเจน1ตัว นะคะถ้า Na โซเดียมมีเลขมวลเท่ากับ23ไฮโดรเจนมีเลขมวลเท่ากับ1ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ มวลโมเลกุล ของ โซเดียมไฮไดรด์หรือ NaH ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ23บวก1เท่ากับ24นั่นเองค่ะซึ่ง หมายความว่าอะไรหมายความว่า1โมล ของ โซเดียม ไฮไดรด์ NaH ของเราค่ะจะ มี NaH อยู่24กรัมนั่นเอง นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนจากกรัมให้กลายเป็นโมลล่ะสมมุติ เรารู้แล้ว1โมลของโซเดียมไฮไดรด์เนี่ย1โมลของโซเดียมไฮไดรด์ นะคะ ปึ๊บปึ๊บอ้าวปากกาแบตหมดหรือเปล่าเนี่ย1โมลของโซเดียมไฮไดรด์เนี่ยจะมีโซเดียมไฮไดรด์24 กรัมนะคะ ดังนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าโซเดียมไฮไดรด์มีมวลโมเลกุลเท่ากับ24คราวนี้สมมุติว่าโจทย์ค่ะถามว่า โจทย์ตัวอย่างนะคะ ถามว่า ถ้าหาก มี โซเดียมไฮไดรด์ค่ะ อยู่ 48 กรัม จะเท่ากับ จุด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  โมล วิธีการหาก็คือ 1 โมล ของ โซเดียมไฮไดรด์เนี่ยเท่ากับ 24 ซึ่งเลข 24 นี้ เรามาจากไหน เรามาจากมวลโมเลกุลใช่ไหมคะ มาจากมวลโมเลกุล ดังนั้นค่ะ ดังนั้น ถ้ามี โซเดียมไฮไดรด์48 กรัม ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่ก็เอา48 ค่ะ หาร 24 ก็จะเท่ากับ 2 ตอบ 2 โมลค่ะ หรือพูดง่ายๆคือ ถ้าสมมุติว่าโจทย์ กำหนด มวล ของสารประกอบมาให้ นะคะ ให้ หาโมล จาก มวล ที่โจทย์ให้ ส่วนด้วยมวลโมเลกุล ของสารประกอบตัวนั้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการ เปลี่ยน หน่วยนะคะ ระหว่างโมลกับกรัม นะคะ ซึ่ง มันก็จะเท่ากับโมลนะคะ เท่ากับ G G ก็คือมวลที่โจทย์กำหนดให้มีหน่วยเป็นกรัม ส่วนด้วย MW ค่ะ ก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อน G เนี่ยคือมวล ของ สาร ที่กำหนด ส่วน MW เนี่ยเท่ากับมวลโมเลกุล เสียงครูเริ่มแปลกๆแล้วหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ ทีนี้ มาดูว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีลักษณะของธาตุแบบนี้ค่ะ เช่น ธาตุตัวนี้เลย C A C L ห้อย 2 นะคะ มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ อันดับแรกก็ต้องมาดูก่อนค่ะว่าในสารประกอบตัวนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยธาตุตัวแรกค่ะ Ca แคลเซียม ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ C เฉยๆนะลูก ตัวนี้คือตัว C ใหญ่แล้วก็ตัว L เล็ก ตัวนี้คือธาตุคลอรีนนะคะ ประกอบไปด้วยแคลเซียมกับคลอรีนนะคะ ทีนี้โอเค เรารู้แล้วว่าสารประกอบตัวนี้มีแคลเซียม มีแคลเซียมกี่ตัว มีแคลเซียมกี่ตัว มีแคลเซียม 1 ตัวค่ะ 1 ตัว มีแคลเซียม 1 ตัว แล้วคลอรีนล่ะ คลอรีนมี 1 ตัวหรือเปล่า มี 1 ตัวหรือเปล่า หนูสังเกตเห็นเลข 2 ที่ห้อยอยู่ไหมคะ การที่เลข 2 ห้อยอยู่หลังคลอรีนแบบนี้ค่ะ มันหมายความว่าคลอรีนของเราค่ะ มีจำนวน 2 ตัวนะคะคลอรีนของเรามี 2 ตัว ดังนั้นค่ะ ถ้าจะหามวลโมเลกุลนะคะ เราต้องหามวลโมเลกุลของสารประกอบทั้งหมดนะคะ ที่ประกอบไปด้วยแคลเซียม 1 ตัวแล้วก็คลอรีน 2 ตัวเนี่ย แล้วก็หามาก่อนว่าแคลเซียม 1 ตัวหนักกี่กรัมนะคะ มีเลขมวลเท่าไหร่ แคลเซียมถ้าจำไม่ผิดเลขมวลน่าจะ 40 นะคะ 40 กรัม มีเลขมวล เขียนเลขมวลก่อน เลขมวลเท่ากับ 40 ส่วนคลอรีนค่ะ คลอรีน 1 ตัวค่ะ คลอรีน 1 ตัว จะมีเลขมวลเท่ากับ เลขมวลเท่ากับ 35.5 นะคะ แต่ในสารประกอบนี้ค่ะ เรามีคลอรีนอยู่กี่ตัว เรามีคลอรีนอยู่ 2 ตัวก็เอา ดังนั้นถ้ามีคลอรีน 2 ตัวก็เอา 35.5 คูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 70 ค่ะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ มวลโมเลกุลของแคลเซียมคลอไรด์ CaCl2 ค่ะ จะมีค่าเท่ากับเอาเลขมวลทั้งหมดมารวมกันค่ะ แคลเซียม 40 บวกกับคลอรีน 2 ตัวคือ 70 รวมกันก็จะได้เท่ากับ 110 ได้แล้วค่ะ มวลโมเลกุลของแคลเซียมคลอไรด์ก็จะตอบคำถามข้อที่ 2 ได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเนี่ย2ข้อนะคะ อยู่ในเว็บไซต์เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะส่งเว็บไซต์ไปให้ แล้วคาบหน้าเดี๋ยวเรามาเตรียมสารละลายกันนะคะ ทีนี้ ทีนี้ถ้าสมมติว่านักเรียนคนไหนไม่มั่นใจเลขมวลนะคะ สามารถใช้ตารางธาตุได้ ตารางธาตุ LINE Chatbot นะคะ ที่ครูเคยส่งไปให้เมื่อนานมาแล้ว ใช้ตัวนั้นได้นะคะ แต่ทีนี้อ๋อลืมที่นึกออกแล้วก็คือเลขมวลบางตัวค่ะ มันจะมีค่าเป็นจุดทศนิยมหลายตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นขออนุญาตจิ้มหาก่อน มันจะมีธาตุบางตัวเลขทศนิยมหลายตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นธาตุ Mg ค่ะ Mg แมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมค่ะ มันจะมีเลขมวล 1 ตัวเนี่ย มีเลขมวลเท่ากับ 24.305 แบบนี้นะคะ ทีเนี้ยเวลาเรานำมาใช้ค่ะ ให้สังเกตจุดทศนิยมตำแหน่งแรก ให้สังเกตจุดทศนิยมตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งนี้ นี่ ตำแหน่งที่1นะคะ ถ้าหากว่าจุดทศนิยมตำแหน่งนี้ค่ะ สูงกว่า ไม่ใช่สูงกว่าสิ มากกว่า 5 ให้ปัดขึ้นนะคะ ให้ปัดขึ้น แต่ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดลงค่ะ อย่างกรณี Mg ของเราเนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ 24.305 ใช่ไหมคะ 24.305 ทศนิยมตำแหน่งแรกมันเป็น 3 ซึ่งน้อยกว่า 5 ดังนั้นปัดลงคือปัดมันทิ้งค่ะ ก็พูดง่ายๆเลย แมกนีเซียมของเราจะมีเลขมวลเนี่ย เลขมวลแมกนีเซียม <coughs> เลขมวลแมกนีเซียมนะคะ จะเท่ากับ 24 ประมาณนี้นะคะ เอาครู แล้วทำไมตัวคลอรีนของครูอะ Cl ของครูอะทำไมครูใช้ 35.5 นะทำไม แล้วทำไมนะทำไมคลอรีนถึงใช้เลขมวล 35.5 เพราะค่ะ สาเหตุเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาคลอรีนเนี่ยไปห้อย 2 ยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ CaCl ห้อย 2 ใช่ไหมคะ คลอรีนเนี่ย 1 ตัวเนี่ยมันหนัก 35.5 ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้พอคูณ 2 ค่ะ คูณ 2 เข้าไปค่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ 70 ซึ่งเป็นเลขลงตัวพอดี เขาก็เลยใช้เลขมวลของคลอรีนเป็น 35.5 นั่นเองนะคะ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้แหละ แบบฝึกหัดที่ 1 กับ 2 มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ รวมกัน คิดว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนที่ทำเสร็จก็วางส่งไว้ที่โต๊ะครูนะคะ ส่วนคนที่แก้ข้อสอบนะคะ ที่ครูให้ทำ mind map แก้ข้อสอบไปให้นักเรียนนะคะ วางใบแก้นะคะ วางกระดาษที่ทำ mind map เนี่ย วางไว้ที่โต๊ะแล้วเอาตัวปฏิทินนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย วางทับไว้ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูไปก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วเสียงเหินขึ้นจมูกสุดๆนะคะ โอเค อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมากเลย แล้วก็ฝุ่นเยอะมากๆด้วย ครูก็โดนฝุ่นเล่นงานไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็หายใจไม่ออกล้างจมูกไป 10 รอบได้นะคะอ่ะโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีค่ะ